สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับกุ้ง RegentHome Car นะคะ และกุ้งก็มาพร้อมรถสวยๆนะคะ ก็คือตัว MG HS นะคะ หนึ่งจุดห้า X นะคะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนดีกว่านะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้าตัดด้วยโลโก้ MG ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีโครเมียมตัดรอบอีกทีหนึ่งด้วยนะคะลูกค้า แล้วตัวนี้จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มี daylight ไฟสีขาวนะคะ ลูกค้า มาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะ นี่ คือรูปลักษณ์ภายนอกคือดุ ดุมาก และคือตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่เหมือน ซี อาร์ วี เลยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็น MG HS นะคะ ตัวนี้มีโหมดสปอร์ตด้วย เดี๋ยวเราไปค่อยไปดูกันภายในเนาะ ตัวนี้มาพร้อมแม็กถึง สิบแปด นิ้วเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นยางใหม่นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง เนาะ แล้วก็สีตัวแม็กเนี่ยจะเป็นสีเหมือนเอ่อไฮเปอร์นะคะ ลูกค้าตัวนี้คือตัดกับไอ้นี่คือสวยมากๆเนาะ ส่วนตัวข้างๆรถนะคะ จะมาพร้อมกระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวเนาะ ตัวนี้เลย ถือว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือน keyless ด้วยลูกค้า ก็คือเป็น กดล็อกสามารถกดล็อกโดยที่เราไม่ต้องควักกุญแจออกมาเลย ตัวนี้เนาะนี่นะคะ ตัวนี้มาพร้อมแม็กถึง สิบแปด นิ้วเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นยางใหม่นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง เนาะ แล้วก็สีตัวแม็กเนี่ยจะเป็นสีเหมือนเอ่อไฮเปอร์นะคะ ลูกค้าตัวนี้คือตัดกับไอ้นี่คือสวยมากๆเนาะ ส่วนตัวข้างๆรถนะคะ จะมาพร้อมกระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวเนาะ ตัวนี้เลย ถือว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือน keyless ด้วยลูกค้า ก็คือเป็น กดล็อกสามารถกดล็อกโดยที่เราไม่ต้องควักกุญแจออกมาเลย ตัวนี้เนาะ ไปะเดี๋ยวเราไปดูรูปลักษณ์ข้างหลังกันดีกว่า ข้างหลังนะคะ ลูกค้าก็ไม่ได้ต่างจากตัวอื่นๆเยอะเนาะ ตัวนี้ก็จะมีไฟท้ายแบบตัดกับตัวฝาท้ายนิดนึงนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะมีด้านนี้กับด้านนี้เห็นไหมมันตัดกัน อ่า แล้วก็มาพร้อม park sensor สี่จุดนะคะ ลูกค้าเวลาถอยจอดเนี่ย เราสามารถแบบไม่ต้องชนกับข้างหลังได้ เพราะว่าเขาจะเตือนเตือนชนเราเนาะ ตัวนี้ไม่มีชุดแต่งรอบคันนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งรอบคันเราก็สามารถทำให้ได้เนาะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า ตัวนี้มาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มาพร้อมโหมดสปอร์ตในทีเดียวเลย แล้วก็มี paddle shift ด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสวยมากๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้แบบ Tiptronic พร้อมโหมดสปอร์ตอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมเบาะแบบ สีดำแดงปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็เบาะแถวแถวสองพับได้ หกสิบ สี่สิบ เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสองกันดีกว่า อ่า ตัวนี้เบาะแถวสองนะคะ ลูกค้าเป็นดำแดงเหมือนกันเลย พับได้ หกสิบ สี่สิบ เก็บของได้นะคะ แล้วก็มี ISOFIX จุดยึดเบาะนิรภัยเด็กนะคะ ก็คือจะปลอดภัยมากๆ ส่วนที่พักแขนนะคะ เป็นตัวสีแดงเนาะเข้ากับตัวรถเลย ตัวนี้แอร์แบ็กได้ถึง หก ใบเลยนะคะ ลูกค้า สุดยอดมากๆ แล้วก็ฟิล์มใหม่ทั้งคันนะคะ ตัวนี้ไมล์ดิจิตอลด้วยนะ central lock ปลอดภัยมากๆค่ะลูกค้า มีซันรูฟด้วยนะ จอมาพร้อมจอแบบ สิบ นิ้วเลยค่ะลูกค้า จะเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่า ยู เอส บี นะคะ เป็น touch screen ได้ มีกล้องถอยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะลูกค้า สุดยอดมากๆนะคะ แต่ว่าสีอ่ะมันสีนิยมอยู่แล้วเนาะ สมรรถนะดีเยี่ยมด้วยเทคโนโลยีของ MG อยู่แล้วเนาะปะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาคร่าวๆกันดีกว่าคันนี้สำหรับตัว MG HS คันนี้นะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ หรือว่าครอบครัวใหญ่ๆ มีประมาณ ห้า คนนะคะ หรือว่าจะเป็นนักศึกษา หรือจะเป็นเด็กฝึกงานนะคะ มันเหมาะกับทุกวัยทุกวัยในการทำงานนะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยจะประหยัดมากๆนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ผ่อนอ่ะ อยากจะบอกเลยว่าผ่อนอ่ะถูกมากๆ ลูกค้า ราคาตั้งอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า และแถมได้ปี ยี่สิบ ตอนนี้นะคะ มีส่วนลดก็คือส่วนลด สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ รีบจับรีบจองกันได้เลยนะคะ ถ้ายังไงกุ้งฝากตัว MG HS คันนี้หน่อยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถทักแชท หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามด้านล่างได้เลยนะคะ ในวันนี้กุ้งต้องขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ